โทษโทษโทษทุกคน อ้าว ที่น้องไปตามหานี่นา
ไหน เหรอมาอยู่นี่เอง ใช่ไหม
ใช่
เหรอ
ที่น้องไปตามหาเมื่อวานนั้น
อืมมันมาอยู่กับพี่เหนือนี่เอง
ใช่
พี่ฟิวเป็นคนตามหาแต่มันอยู่กับพี่เหนือ
มันมันลอยมาแน่ๆ
เหรอ มันลอยมามันติดปีกมาเหรอลูก โอ้
เป็นเบ้บ้านหน่วยนั้น ลิโก้
อืม บอกมันว่ายังไงเลโก้บอกให้มันกลับบ้านเอง
ใช่
กลับบ้านเองนะ
ก็บ้านเองนะ
<laughs> เลโก้มันจะรู้เรื่องไหมเนี่ย บอกเลโก้มันติดปีกกลับบ้านเองเหรอ
ใช่น้องหลายตั้งนาน
เออ เหรอ โอ้จินตนาการอันล้ำเลิศไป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 อันนี้คืออะไรน้องเหนือ นี่คืออะไรพูดให้ย่าฟังหรือยัง เหนือไหนดูสิ โอ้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  อ้วนผอมจอมขี้ดื้ออยู่ด้วยกันนะครับวันเนี้ย ขี้ดื้อขี้ดื้อไอเด็กสองหน่อเนี่ย
อืมอืม
ไอเด็กขี้ดื้อดื้อฮัลโหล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  อันนี้คืออะไร
มองเบส
Baby shark จิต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  baby shark จิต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  baby shark
อุ้ย ตัวนี้กลัวฟ้าร้อง
เหรอ mommy shark จิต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  mommy shark จิตจิต
เอามาซ่อนด้วย
อ่า mommy shark
โอ้ ตัวนี้หางยาวมากๆตัวนี้เนี่ย
เหรอ ดูดูดูไอ้สองหน่อนี่นะไอ้ตัวขี้ดื้อสองหน่อนี่โอ้โหอันนี้คืออะไรครับ โอ้โหเปิดกุนะครับเปิดกุไดโนเสาร์นะครับ
เฮ้ย นี่ตัวเจ้ากลัวฟ้าร้องกับมันนี้
โอ้ไม่กลัวไดโนเสาร์ไม่กลัวเนี่ยเนี่ยน้องน้องแกจับ Baby Shark น้องเหนือจะเอา Baby Shark เหรอลูกเหรอครับอ่าแล้วเต้นหน่อยเต้นหน่อยอ่ะ Baby Shark จึ๊ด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  Baby Shark จึ๊ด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  Baby Shark Mommy shark จึ๊ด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  mommy shark จึ๊ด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  mommy shark อ่ะ Baby Shark กันนะเฮ้ยรู้จักเพลง Baby Shark ด้วย
ปิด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 
เออ โอเค โอเค bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye น้องเหนือ bye bye ด้วยทำไง bye bye
นี่ขอตัว ลาไปก่อนนะ
bye bye
เราจะปิดผ้าม่านแล้วนะ
โอเค อันนี้ bye bye หรือยัง
เพราะไดโนเสาร์กลัว
ไดโนเสาร์กลัวแสงเหรอครับ bye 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 ไอตัวหนึ่งไม่ยอม bye bye ไม่รู้จักคำว่า bye bye อ้า bye bye แล้ว <laughs> เก่งจังเลย